ออกจากบ้านปั๊บ
เออซื้อนี่
วิ่งไปใส่เขาเลย
ต่ออยู่เนาะ
ควาย
เจ้าของเขาก็ด่าเอา
แมวตัวใหญ่มันกัดแมวตัวน้อย
ที่เราเอา
กัด
ให้เด้อ
ก็แมวไข่ขี้ได้อะ
ตัวนั่นแหละตัว
โอ้
เดี๋ยวล่ะโอ้ยบอก
น้อย เดี๋ยวถ่ายเด็กดื้อสองตัวให้ดู นี่
หนึ่งตัว อ่า
นี่ก็ดื้อไม่เยอะเท่าไหร่
นี่ไม่เยอะดื้อไม่เยอะเท่าไหร่ ดื้อตัวดื้อแบบ
ตัวแสบเลย
นี่แหละนี่แหละตัวนี่แหละ นี่แหละตัวแสบเลยออกจากก็กัดคอลูกเขาเลย
ว่าได้
นี่ก็มีรางวัลนะเนี่ย
เนี่ย
เดี๋ยวเอาไปให้หลวงพ่อ
โอเค
หลวงพ่อ
บ่พ่อพ่อเจ้ามานี่
วัดหนอง
ให้เด้อเด้อ
เนี่ย
บอกให้อ้ายเนาะ บอกว่าว่าจันถามหาเพิ่นก็ฮู้แหละเนาะ
หลวงพ่อวัดหนองพระ
เขาถามหา
เนี่ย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  หลวงพ่อเนี่ยอยู่
นี่นะมาเอาเลย
หลวงพ่อ
มา
เอาไปวัดได้เลยเนี่ย
อยู่นี่นะ
มาเอาเลย
พ่อมาเอาเลย เอาไปอยู่กับ
ไปอยู่กับหลวงปู่ปะ
นี่
นี่หลวงปู่อยู่เลย นี่นี่ไปอยู่กับหลวงปู่ไหม ไปหลวงไปอยู่กับหลวง
ปู่วัดพรหมโลกไหม
นะ อยู่กับหลวงปู่วัดพรหมโลกไหม เอ้ยมึงนัก
ไอ้ปานนั้น ออกจากมึงไปกัดเขาเลย
จาก ตายเลย ต่อไปเพื่อนพ่อไปอยู่แล้วมึง
ออกไปเขาก็
ฆ่ามึงแน่
คือคน
โอ้ย
ตายลูก
ทีหลังเนี่ยหา
นะ เห็นพี่ไหมลูกพี่มันดื้อเห็นไหม
ทำเพิ่นมา
เนี่ย
ติดต่อหาแล้วเรา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ไปมองเขาอีกแล้ว
เดี๋ยวมึงเห็นมันก็อาฆาตเขาอีก
ตายแล้ว
หมูหน่อย
โอเคโอเคแต่ว่าป้ากันได้เด้อ
แมวตัวน้อยแมวแมวตัวใหญ่กัดแมวตัวน้อยแมวตัวน้อยติดตายแต่ว่า
ลืมบอกแล้ว
เออ
ถ่ายหมูน้อยร้อยช่างขี้ดื้อใหญ่ นักเลงใหญ่
เอาดิบัต
แจ็คเป่าเลย